จิตอาสาพัฒนาอำเภอสระใครจังหวัดหนองคาย รวมพลังถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันศุกร์ที่ 17 ตุลาคม 2568 ณ โครงการจัดหาน้ำบาดาลขนาดใหญ่ เนื่องในพระราชดำริ บ้านดงนาเทา หมู่ที่ 8 ตำบลสระใครอำเภอสระใครจังหวัดหนองคาย ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดหนองคาย ร่วมกับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอสระใครจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้โดยมีนายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายประทีปอุ่ยเจริญปลัดจังหวัดหนองคายนางสาวภัทราภรณ์แนวสิรินายอำเภอสระใครผู้อำนวยการศูนย์จิตอาสาพระราชทานอำเภอสระใครหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนจิตอาสารวมกว่า 300 คนเข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยการปรับปรุงภูมิทัศน์การปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวการบรรจุน้ำดื่มเพื่อแจกจ่ายบริการประชาชนการเยี่ยมและให้กำลังใจกลุ่มเปราะบางในพื้นที่จำนวน 6 รายบรรยากาศเต็มไปด้วยความสามัคคีของประชาชนทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงร่วมใจถวายความดีแด่ในหลวงรัชกาลที่ 4 ด้วยหัวใจแห่งความจงรักภักดีกิจกรรมดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆอุทัยดอกไม้สักไค .com รายงาน
ก็ยังยิ้มแย้มแจ่มใสได้อยู่นะอ๋อสู้สู้เนาะสู้ เบาหวานความดันถือว่าเป็นโรคผู้บริหารนะเนี่ย เพราะว่าผู้บริหารส่วนมากก็จะเป็นเบาหวานผมก็เป็นเบาหวานความดันครบ
ค่ะ แต่คุณยายน่าจะเป็นตามแล้ว
แต่ว่า คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์เลยมีไหม
มีค่ะ
เอามีด้วยอีกของผมไม่ค่อยมีเท่าไหร่ไม่เป็นไรแซงผมไปนิดหน่อยนะมาให้กำลังใจนะจ๊ะท่านนายอำเภอก็มาท่านปลัดจังหวัด
มีด้วย
ใครก็มาเยี่ยมนะให้กำลังใจนะจ๊ะแข็งแรงแข็งแรง นะโอเคอันนี้ของอำเภอก็ด้วยอันนี้ของกาชาดแล้วนี่อำเภอ นี่นะ เครื่องอุปโภคบริโภคถุงใหญ่เลย
อันนี้ที่เราทำบุญมาค่ะท่าน
เอาละ
บุญธรรมะนำทางค่ะ
ของอำเภอสาไข่ นี่ มีข้าวเหนียวด้วยนะดูท่าวันนี้น่าจะข้าวเหนียวถูกใจไหมข้าวเหนียวนี่นะกินข้าวเหนียวดีกว่านะ ข้าวสวยอาจจะไม่ถนัดอาจถนัดข้าวเหนียวนะปั้นเป็นก้อนดีเนาะ
ก็เราก็จะขอเงินในส่วน
ในกลุ่มตำบลนี้ใช่ไหม
ตำบลค่ะ
ตำบลในระดับตำบล
ตำบลนี้แล้วก็ในส่วนของงบประมาณเราจะขอจากทางอบตเป็นงบกอง
อบตด้วย
ใช่เพื่อมาดูแลในส่วนของอาหารเสริมที่คนไข้ต้องการอาหารเสริมแบบทานข้าวไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็มีแพมเพิร์ส
อ๋อนี่ไร่นี่ข้าวเหนียวได้อยู่แล้วสบาย
ได้
จิ้มข้าวเหนียวได้อยู่เนาะ
แล้วก็จะมีในส่วนของแพมเพิร์สค่ะ
น้ำแจ่ว ข้าวเหนียวก็แจ่วได้สบายอยู่เนาะผักหาก็บ้านบ้านเนี่ยแหละเนาะทานผักได้อยู่ไหมผักอะทานได้ผักกับปลาเนาะ โอเคเอาแข็งแรงจ้าขอบคุณจ้าบ๊ายบายสวัสดีนะสวัสดีครับ
ไม่ค่อยดี
อ๋อผมไม่ค่อยดีเนี่ยใส่หูฟังจ้าโชคดีโชคดีจ้า
ท่านผู้ว่าดิเนี่ย
จ้าจ้าโชคดี
ราชการ
จ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ว่ามาเยี่ยมนะคะ
นี่ในก็แต่งตัวมา
วันนี้ทำไมแต่งตัวสวยจังเลยวันนี้ เดี๋ยวรอรับท่านผู้ว่าเลย
อะไรครับ ดีอ่านเนี่ย จ้าเอายายเป็นอะไรบ้าง
คุณยายเป็นเบาหวานความดันค่ะ
โอ้อีกแล้ว สโตรกด้วย
ตีบ
อ๋อ ก็ เขาต้องมีคนดูแลตลอดเลยเนี่ยใช่ไหม เข้าห้องน้ำมาดู อ๋อมี caregiver ด้วยโอ้ อายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้คุณยาย อ๋อ72แล้วแข็งแรงแข็งแรงเนาะแข็งแรงนะ แขนขาอ่อนแรง
เดินไม่ได้เลยค่ะ
เดินได้ไหม คานเอาแล้วเข้าห้องน้ำยังไงอ่ะ
คานไปของนั่ง
เข้าห้องน้ำแต่เข้า
นั่งไทย
นั่งได้อยู่เนาะ
นั่งไทยในบ้าน
สายตาเป็นไงสายตาปกติไหม
ตากัน มัวแน่จังเลย
มัวนิดหน่อย หู
ใส่แว่นตาใส่แว่นตากับไข่อยู่ข้างบนใส่ก็เห็น
แต่แล้วหูอ่ะหูเป็นไงหูฟังได้ดี
ฟังดีจ้ะ
มันช้าไปไหมอยากได้เร็วกว่านี้ไหม ใช้ได้ดีอยู่ไหมครับ ได้ดีอยู่เนาะ ช้าไปหน่อย ไปเองอ๋อ ให้มันพายไปเอง ดี นี่นี่รถยังสภาพดีอยู่
อันนี้มีญาติไหมคะญาติดูแลไหมคะอ๋อ
ญาติเป็นไร
เห็นหน่อยเนาะ
เป็นลูกเหรอ อ๋อ
เยี่ยมนะคะเป็นกำลังใจแล้วเนาะ
ใช่ โอเคนะ แข็งแรงแข็งแรงปีนี้เท่าไหร่แล้ว
85
ฮะ โอ้85เหรอ
ยังฟิ้งอยู่เลย
โอ้โห
เมื่อวานไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะ
หมอให้ไปนอนโรงพยาบาล
เอาให้ไปนอนโรงพยาบาล
จะได้ดูว่ามันเป็นอะไรแน่
อ๋อเหรอ แข็งแรงแข็งแรงนะ โอ้ เป็นโรคมีอยู่กี่คนบ้านนี้
ตอนนี้อยู่คนเดียวค่ะ
เขาอยู่คนเดียวได้เหรอ นะ
แต่เช้าก็เอาข้าวมาแกง
ไอ้อย่างนี้ต้องมี caregiver ไหมเนี่ย
มีค่ะ
มีใคร อ๋อใครเป็น caregiver อ๋อเหรอ ดูแลยังไงบ้างดูแลยังไงบ้างให้ยาให้
ยายต้องการความช่วยเหลืออะไร ปกติเดือนนี้จะมาวัดความดันให้ยายอยู่แล้ว
เอาเป็นกำลังใจให้นะแข็งแรงแข็งแรง นะอะไรที่มัน ไม่ทำไว้มันไม่นั่นน่ะก็จะได้คนมาช่วยกันเนาะ
สระใครเมืองน่าอยู่ประตูสู่หนองคายนบไหว้พระศรีอานข้าวสารหอมมะลิชั้นดีมีหลวงพ่อใหญ่คู่เมืองลื่อเลืองคุณธรรมสนับสนุนข่าวโดยหจก.ราชามุ้งจีบมุ้งจีบมุ้งม้วนมุ้งลวดรางวัลระดับอาเซียนบริหารงานโดยคุณวีรยุทธ์ลูกอินโทร 0811720320 เกิดที่สตูดิโอรับผลิตสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ครบวงจรโทร 0985690026